และไอ้พวกคำปลอบประโลมที่มาจากทางฝั่งผู้นำเราจะต้องรักกันถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยแม่งไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยคนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยมันอยู่ในมือของคนคนเดียวเยอะมากเสียดสีโคตรเยอะเลยนะครับสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวและวิเคราะห์ในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Don't Look Up ชื่อไทยไม่มีแต่ชื่อไทยที่ผมคิดว่ามันน่าจะตั้งมากที่สุดเลยก็คือผู้นำโง่เราจะตายกันหมดนี่แหละครับผมเรื่องย่อคร่าวก็เกี่ยวดาวหางขนาดใหญ่ที่กำลังพุ่งมาชนโลกซึ่งอาจจะทำให้มนุษยชาติเนี่ยสูญสลายได้นักดาราศาสตร์สองคนเนี่ยจึงเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับประธานาธิบดีแต่เขากลับไม่สนใจและเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นเกมทางการเมืองเสียด้วยซ้ำและสุดท้ายดาวหางดวงนี้จะโดนกำจัดไปหรือไม่หรือว่าโลกมนุษย์เนี่ยจะถึงการสูญสลายกันแน่ก็ไปลองดูหนังกันเองได้เลยนะครับผมมีฉายทาง Netflix ฮะและหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับผมว่าตัวเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาวเลยเลยนะมันแค่นักดาราศาสตร์สองคนที่อยากจะเอาเรื่องดาวหางพุ่งชนโลกเนี่ยออกสู่สาธารณชนและให้ประธานาธิบดีเนี่ยจัดการกับเรื่องนี้แต่เขากลับไม่ทำแต่หนังเนี่ยมันจะเน้นไปในเรื่องการที่จะเสียดสีล้อเลียนความโง่ความขบขันของมนุษย์ซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการมีโซเชียลการสร้างมีมการทำ challenge การเหยียดคน การเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ การที่ใครบางคนที่ขึ้นมามีอำนาจโดยที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ฉลาดอะไรเลยหรือว่าคนบางคนที่แม่งโลกสวย คนที่มันเห็นแก่ตัวคือหลายๆอย่างเนี่ยมันเยอะมากเสียดสีโคตรเยอะเลยนะครับและไอ้พวกคำปลอบประโลมที่มาจากทางฝั่งผู้นำจากทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยที่ชอบพูดว่าเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะเราจะต้องรักกันถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยแม่งไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยซึ่งเอาจริงต่อให้ประชาชนเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านรักกันรวมใจกันแต่ก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะไปสามารถแก้วิกฤตได้คนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยมันอยู่ในมือของคนคนเดียว และอยู่ที่ว่าคนนั้นเนี่ยมันมีความฉลาดมากพอที่จะรู้ถึงปัญหานั้นหรือเปล่าและเอาจริงๆนะผมก็คิดว่ามันก็ไม่มีประเทศไหนหรอกที่ความคิดของทุกคนเนี่ยจะมุ่งไปในทางเดียวกันหมดคนเป็นร้อยล้านคนเนี่ยมันจะคิดแบบเดียวกันหมดไปได้ยังไงทุกประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีคนเห็นต่าง มีคนที่ความคิดทางการเมืองแตกต่างกันแต่ผู้นำณตอนนั้นเนี่ยเขาจะใส่ใจกับปัญหานั้นหรือเปล่าหรือคิดแต่เรื่องการเมืองที่จะเอาอีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาเป็นพวกเราให้ได้ตรงนี้แหละผมว่าที่มันสำคัญเลยนะและสิ่งที่โดดเด่นในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือการที่เอาซูเปอร์สตาร์มาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โด ดิคาปริโอหรือว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เมอริลสตรีปเคทแบลนเชตโจนาฮิลเนี่ยโอ้โหดาราดังๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็การตัดต่อที่ผมรู้สึกว่ามันมีความกวนส้นตีนอยู่อะหลายๆฉากนะครับที่ คนเนี่ยแม่งยังพูดไม่จบเลย อยู่ๆก็ตัดฟึบตอนที่พระเอกแม่งปี๊ดแตกเนี่ยมันกำลังจะพูดอะไรบางอย่างนะแม่งก็ภาพก็ตัดฟึบเป็นพระเอกแม่งโดนเอาผ้าคลุมหัวอยู่ ผมไม่รู้ว่าเทคนิคการตัดต่อศัพท์เทคนิคเขาว่ายังไงนะ แต่ผมว่าไอการตัดแบบนี้แหละที่แม่งก็กระตุกใจคนดูดีเหมือนกันนะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังตลกเสียดสีนะ คนที่จะดูหนังเรื่องนี้แล้วสนุกมากๆเนี่ย ผมว่าต้องเป็นคนที่ชอบเชื่อมโยงโลกปัจจุบัน เชื่อมโยงเรื่องการเมือง เชื่อมโยงเรื่องโซเชียลอะไรเงี้ย มันถึงจะอิน ซึ่งผมก็เห็นหลายโพสต์หลายคอมเมนต์เลยที่บอกว่าหนังเรื่องนี้มันมีแต่พูดพูดกันไม่เห็นจะสนุกเลย ดูไปประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็ปิดแล้ว ผมก็เลยมองว่าจริงๆหนังเรื่องนี้มันก็เป็นหนังที่พูดเยอะจริงๆนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้มีฉากแอคชั่นอะไรด้วย การที่บอกว่า เอ้ย เราจะเห็นดาวหางพุ่งชนโลกแล้วแบบจะรอดูความแบบหฤหรรษ์อะไรเงี้ย เออ มันอาจจะไม่ได้ตอบสนองคนดูในแนวทางที่อยากจะเห็นภาพเหล่านั้นนะ มันมีแต่ การจัดการที่แม่งชิบหายวายป่วง แต่สำหรับผมนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกมากๆ แล้วพากย์ไทยเนี่ยก็พากย์ได้อารมณ์แบบสุดๆเลยนะฮะ เยี่ยมครับ และหลังจากนี้ก็คือการวิเคราะห์ตัวละคร วิเคราะห์หนังจากผมนะครับ ก็จะมีเปิดเผยเนื้อหาสำคัญเช่นกันนะฮะ ใครที่คิดจะไปดูเนี่ยก็ไปดูก่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ดูมาแล้วเนี่ยก็มาคุยกันแล้วกันนะครับ ว่าคุณรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ตัวละครตัวแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือตัวเคสนะฮะ หรือว่าตัวนางเอกของเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากนะฮะ จะสังเกตได้ว่านางเนี่ยจะหมกมุ่นอยู่แต่กับไอ้ที่นายพลเนี่ยมาหลอกขายขนมทั้งเรื่องเลยนะ ก็จะถามว่า เอ๊ะ เขาก็หน้าที่อะไรดีขนาดนั้นอยู่แล้ว จะมาหลอกขายขนมกูทำไมวะ คือพูดทั้งเรื่องเลยนะ ซึ่งมันก็ดูเป็นมุกตลกตลกดีนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ยหนังมันก็บอกแหละว่าคงแค่อยากจะโชว์พาวฉันแหละ เพราะต่อให้เขาเอาขนมฟรีมาหลอกขายฉัน ถึงฉันรู้แล้ว ฉันก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี หรืออย่างในตอนหลังเพื่อนนักดาราศาสตร์ของเขาที่ชื่อมินดี้ที่นำแสดงโดยเลโอนาร์โด ดิแคปริโอเนี่ยไปเอากับนักข่าวสาวเนี่ย ตัวเคสเองเนี่ยก็ไม่ชอบเหมือนกันนะว่าแบบ อ้าววันนี้มึงไม่ไม่เอากับนักข่าวหรือไง ซึ่งผมว่าตัวเคสเองเนี่ย ที่เขาพูดออกมาแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีความรู้สึกชอบอะไรพระเอกนะ คนดูอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบนางเอกมันชอบพระเอกเปล่าหึงหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะ เพราะว่าก่อนที่จะจบเนี่ย ตัวเคสเองเนี่ยก็ไม่ได้มี ซีนไหนที่ผมรู้สึกว่าเขาจะคิดเกินเลยกว่าการเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ และเคสเองเนี่ยก็เป็นคนที่ call out คนแรก แสดงความรู้สึกความเห็นออกมาแบบตรงๆแบบ aggressive ออกทีวีเลย จนทำให้ตัวเองเนี่ยโดนเอาไปทำกลายเป็นมีม โดนล้อเลียน แล้วก็ถึงขนาดที่โดนไอ้ประธานาธิบดีเนี่ย เอาผ้ามาคลุมหัวแล้วต้องมาสั่งให้แบบว่ามึงอย่ามาพูดไอ้เหตุการณ์แบบนี้อีกนะ แล้วก็มีเซ็นสัญญาอะไรกันไปเลย ซึ่งผมก็เลยมองว่าตัวเคสเองเนี่ยก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะ แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมในขอบเขตที่ตัวเองพอทำได้ มันคงไม่ถึงขนาดแบบไปหยิบปืนขึ้นมาสู้อะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าตัวเองก็เป็นนักดาราศาสตร์ไงไม่ได้เป็นแบบคนก่อกบฏขนาดนั้นแค่อยากจะนำเสนอความจริงให้สาธารณชนรู้แต่แค่ทำแค่นี้เนี่ยก็โดนจับเอาถุงผ้าคลุมหัวแล้วนะครับผมและคนต่อมานะครับก็คือมินดี้เป็นนักดาราศาสตร์อีกคนนึงหรือว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยเนี่ยเป็นเนิร์ดมากๆสังเกตได้จากตอนที่ไปคุยกับประธานาธิบดีเรื่องดาวหางจะพุ่งชนโลกเนี่ยแม่งก็จะพูดอะไรที่เป็นแบบศัพท์ทางวิทยาศาสตร์พูดแต่เรื่องน้ำน้ำจนประธานาธิบดีบอกเอ้ยมึงก็พูดมาชัดๆตรงๆเถอะคือสรุปมาว่าแค่ดาวหางจะพุ่งชนโลกแค่นั้นแหละเป็นคนพวกอยู่เป็นพอออกทีวีเนี่ยก็พยายามจะใจเย็นนิ่งๆและด้วยความที่หน้าตาหล่อ ก็กลายเป็นเหมือนคนยอดนิยมทางโซเชียลมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่กลายว่าสุดท้ายความจริงที่ว่าดาวหางกำลังจะพุ่งชนโลกเนี่ยก็ทำให้เขาเหมือนแบบประสาทแดกแล้วก็ระเบิดออกมาเขาเนี่ยก็เพิ่งจะมาแสดงตัวในตอนหลังว่าแบบเฮ้ยถึงเวลาที่เราจะต้องแก้วิกฤตนี้กันได้แล้วซึ่งผมว่าณตอนนั้นในหนังเองเนี่ยมันก็ไม่ทันการแล้วเหมือนกันนะและตัวต่อมานะครับก็คือประธานาธิบดีออลีนซึ่งเป็นตัวละครสำคัญมากๆแล้วผมก็คิดว่าเป็นตัวละครที่ไม่สนใจเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องการเมืองของตัวเอง เราจะสังเกตได้ว่า ตัวนักดาราศาสตร์สองคนเนี่ยไปพูดตั้งแต่ตอนต้นๆเรื่องเลยนะว่าแบบจะมีดาวหางพุ่งชนโลก ตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยเขาก็มีบทพูดออกมาประมาณว่าแบบอะไรมีเรื่องดาวหางชนโลกอีกแล้วเหรอจะมีวันล้างโลกอีกแล้วเหรอเราได้ยินเรื่องแบบนี้มาตลอดนะและสุดท้ายก็เป็นยังไงล่ะ มันก็ไม่มี อะไรมาล้างโลกนี่คุณจะเอาความเชื่อของคุณไอ้เปอร์เซ็นต์ของคุณที่มาบอกว่า โลกมนุษย์จะสูญสลายเหรอ แล้วที่ผ่านมามันเป็นยังไงล่ะซึ่งสิ่งที่นักดาราศาสตร์พูดเนี่ยมันเป็น fact ทั้งนั้นเลยนะแต่ประธานาธิบดีเนี่ยกลับอยากให้เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน แล้วจริงๆคือไม่สนใจไปเลยจนถึงเวลาที่คะแนนของตัวเองเนี่ยความนิยมเริ่มตกถึงเริ่มจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาหาเสียงอีกครั้งหนึ่งพอมาลองคิดดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไอ้ประเด็นที่ประธานาธิบดีพูดว่า มนุษย์โลกจะล่มสลายเนี่ยแม่งก็มีมาบ่อยจริงๆนะตั้งแต่ตอนที่ผมยังสมัยเด็กๆก็จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพอปี สองพัน นะก็จะมีปัญหา วาย ทู เค ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะล่มสลายเพราะมันเป็นปี สองศูนย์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  อ่ะหรือว่าปี สองพันสิบสอง ชนเผ่ามายัน ได้บอกไว้แล้วว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันสิ้นโลกเพราะปฏิทินของเผ่ามายันมีถึงแค่ปีนี้เท่านั้นหรือว่าองค์กรเซิร์นที่จะทำหลุมดำขึ้นมาเองซึ่งก็อาจจะทำให้ดูดกลืนทุกอย่างบนโลกให้หายไปซึ่งไอ้ข่าวแบบนี้แม่งก็มีมาเรื่อยๆจริงๆนะแต่สุดท้ายเป็นไงมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะนะแล้วก็ยังมีการสร้าง fake news ด้วยว่า ไอ้พวกที่บอกให้มองขึ้นฟ้าเนี่ย มันคือคนที่ต้องการจะกดคนอื่นให้ต่ำลงเป็นพวกแบบต้องการความเหลื่อมล้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกโอ้แม่งก็มันก็สร้าง fake news เก่งนะแล้วก็พยายามจะลิดรอนสิทธิเสรีภาพน้ำเสียงของคนอื่นลิดรอนเสียงของนักดาราศาสตร์ด้วยการที่เวลา นักดาราศาสตร์มันออกมาพูดอะไรเนี่ยแม่งก็จับเอาถุงผ้าคลุมหัวซึ่งมันก็รู้สึกว่าน่าเศร้านะนี่ขนาดเป็นประเทศเสรีประเทศประชาธิปไตยนะลองคิดดูถ้าเป็นประเทศเผด็จการขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนแค่ถุงคลุมหัวนะครับผมและตัวละครต่อมานะครับผมว่าเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดเลยแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้เลยนะก็คือปีเตอร์อิเชเวล เป็นผู้สร้าง Bash Light ซึ่งไอ้ Bash Light เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับมือถือที่จับคลื่นหัวใจได้ว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงถ้าเราเศร้าเนี่ยไอ้มือถือเครื่องนี้เนี่ยมันก็จะส่งคลิปออกมาให้แบบคลิปตลกตลกสนุกสนุกให้เรา มีความสุขขึ้นมาได้และในวันงานเปิดตัว Bash Light เนี่ยมันก็เอาเด็กๆขึ้นมาถือนะครับพอเด็กพูดว่าขอหนูพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะไอ้เชเวลแม่งก็บอกว่าไม่ได้แล้วพอจบงานเด็กๆเนี่ยมันจะไปคุยกับไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์แม่งก็ไม่สนใจเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นตลกร้ายดีนะที่ปีเตอร์เนี่ยมันสร้างเครื่องมือที่จะคอยบรรเทาความรู้สึกของผู้ใช้คอยตอบโต้คุยกัน แต่ในชีวิตจริงๆของมึงเนี่ย เวลามีคนจะมาคุยด้วยเนี่ยมันไม่ฟังเลยนะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะมากๆและไอ้ปีเตอร์เนี่ยก็เป็นนายทุนคนสำคัญของประธานาธิบดีออลีนเป็นคนสั่งให้ไอ้จรวดที่พุ่งไปเพื่อที่จะทำลายดาวหางเนี่ยวกกลับมาเพราะไอ้ดาวหางเนี่ยมันมีแร่ธาตุสำคัญแต่ในหนังเนี่ยมันจะพูดว่าไอ้แร่ธาตุเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คนบนโลกเนี่ย ไม่ต้องมีความเหลื่อมล้ำกันอีก ทุกคนบนโลกจะเสมอเท่าเทียมกันไม่มีใครอดอยากคือคือแม่งเป็นแบบ ภาพมโนที่ช่างสวยงามเสียเหลือเกินเหมือนแบบมันก็อยากจะสร้างภาพเหมือนเหมือนว่ามันเป็นนักบุญนะนะแต่จริงๆก็คือมันก็เป็นนักธุรกิจหาผลประโยชน์ดีๆนั่นเองแหละจนตอนหลังที่พระเอกเนี่ยหรือว่าตัวมินดี้เนี่ยมันไปพูดว่าเออมันจะเป็นไปได้ไหมครับที่ไอโครงการของคุณเนี่ย จะเอานักวิทยาศาสตร์เนี่ย มาหาผลรับรองได้ว่ามันจะใช้ได้ผลจริง คุณเนี่ยเป็นนักธุรกิจนี่นะไอปีเตอร์แม่งก็ขึ้นเลยแล้วบอกว่าคุณมองผมเป็นแค่นักธุรกิจเหรอ คุณรู้จักผมดีหรือยัง ผมเนี่ยมีเครื่องมือที่สามารถคำนวณได้ว่าจรวดของผมเนี่ยจะสามารถไปทำลายไอ้ดาวหางนั้นได้รู้ด้วยซ้ำว่าคุณน่ะ มีติ่งอยู่ตรงไหนบ้างของร่างกายและคุณน่ะจะต้องตายแบบไหน ผมสามารถคำนวณออกมาได้เลยประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร้ค่าคือแม่งสาธยายความอวดดีของตัวเองออกมาเต็มบาดาลนะทั้งๆที่พระเอกแค่ถามว่ามึงมีผลทดสอบอะไรหรือยังแค่นั้นเองนะซึ่งเอาจริงๆผมว่าไอ้ตัวปีเตอร์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นคนที่ฉลาดนะไม่งั้นมันจะเป็นคนที่รวยอันดับสามของโลกเป็นผู้สร้าง Bash Light ได้ยังไง แต่คราวนี้เนี่ย ไอ คิว กับอีโก้ของมันเนี่ย สูงมาพอกันเลยเลยทำให้โลกแม่งพังทลายจนได้นะครับผมและตัวละครต่อมานะครับก็คือลูกประธานาธิบดีนะครับที่นำแสดงโดยโจนาฮิล ผมว่าไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่กวนส้นตีนที่สุดแล้วเป็นพวกแบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอพูดพร่ำเป็นอย่างเดียวนะฮะและเหยียดคนอื่นโคตรเก่งเลยครับเหยียดคนชั้นล่างเหยียดคนบ้านนอกและตอนที่เขียนบทปาฐกถาให้ไอ้พลทหารที่จะขึ้นจรวดไปทำลายดาวหางขึ้นไปพูดเนี่ย นางเอกแม่งยังแซวเลยว่ามึงเอาบทพูดนี้มาจากหนังเรื่อง Saving Private Ryan แล้วก็ชอบโชว์พาวมากว่าแบบ ไอตอนที่จับกลุ่มตัวมึงมาเนี่ยกูเป็นคนสั่งเองแหละว่าให้เอาผ้าคลุมหัวมึงมันมันดีใช่ไหมล่ะมันตลกดีถ้าอะไรที่มันเป็นความคิดออกมาจากฉันแล้วก็มันต้องเจ๋งแน่ๆหรือว่าตอนที่ เอาพวกนักดาราศาสตร์เนี่ยไปขังไว้ในห้องแม่งก็โยนน้ำโยนอาหารให้เหมือนแบบเป็นหมูเป็นหมาสุดท้ายแล้วไอ้ความอวดดีอวดเก่งของมันเนี่ยพอถึงเวลาที่ดาวหางจะพุ่งชนโลกจริงๆเนี่ยแม่งกลับนิ่งเฉยทำอะไรไม่ถูกแล้วก็รอให้แบบเฮ้ยเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแม่ไปไหนเดี๋ยวแม่ก็กลับมาซึ่งจริงๆแม่มึงเนี่ย ขึ้นจรวดไปนอกโลกเป็นดาวอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในตัวละครเหล่านี้ที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นตัวละครหลักๆนะแต่ต่อจากนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงรายละเอียดยิบยิบย่อยๆที่ผมว่ามันมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมจริงๆและเขาก็เอามาเล่นเอามาเสียดสีได้แบบ เก็บทุกเม็ดจริงๆอ่ะคนแรกนะครับก็คือไอ้นายพลที่เอาขนมฟรีเนี่ยมาหลอกขายพระเอกกับนางเอกถึงแม้ว่าตอนหลังนางเอกจะบอกว่าไอ้นายพลคนนี้เนี่ยแค่อยากจะโชว์พาวแต่ผมมองว่านะซีนนี้เองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่อยากโชว์พาวก็ได้นะแต่อาจจะอยากสะท้อนถึงระบบข้าราชการนายทหารที่ต่อให้ยศใหญ่โตแล้วก็ตามแต่การคอร์รัปชันเล็กๆน้อยๆค่าขนมนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ยังอยากจะเอาอยู่ดีแหมมันคุ้นๆมากเลย <laughs> และสองนะครับก็คือชาวโซเชียลที่ขยันสร้างทำคลิปทำมีมทำ challenge โง่ๆจนเจ็บตัวนะในหนังเนี่ยมันเป็น challenge Launch Challenge ก็คือเป็น challenge ยิงจรวดขึ้นมาแล้วก็คือยิงใส่หน้าตัวเองนะจนแบบมีคนแม่งหน้าเลือดไหลเจ็บตัวแต่ก็ยังเอารูปนั้นนะมาโชว์ซึ่งผมก็รู้สึก คิดถึง challenge ในบ้านเราเหมือนกันนะที่ challenge แบบกินโรตีดิบอย่างเงี้ยขนาดเขาออกมาเตือนแล้วว่าถ้าแดกดิบเนี่ยอาจจะถึงชีวิตได้มันก็ยังมีคนทำออกมาเรื่อยๆหรือว่าแดกลูกบอลแฟบอะพอแดกเข้าไปก็จะแบบมีสีสีมีน้ำพุ่งอะไรออกมาซึ่งมันก็เป็น challenge ที่แบบทำทำไมวะซึ่งผมว่ามันก็กัดจิกได้ดีนะและต่อมาก็คือนักข่าวสองคนที่พยายามจะเล่นมุกสร้างเสียงตลกตลอดเวลาทั้งทั้งนี้ข่าวที่ไอตัวพระเอกมันจะนำเสนอเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับชีวิตของคนนะแต่แม่งก็กลับไม่สนใจแล้วก็ไปให้ความสำคัญกับพวกข่าวนักร้องดาราเลิกกันหรือยังมึงกลับมาคบกันไหมซึ่งมันจะว่านักข่าวอย่างเดียวก็ไม่ได้นะก็ต้องว่าคนดูด้วยที่ชอบเสพสื่อเสพข่าวดาราซุบซิบอะไรแบบนี้จนตอนหลังที่พระเอกเนี่ยมันไปเช็คเรตติ้งตอนที่ ตัวนางเอกเนี่ยมันสติแตกแล้วก็พูดเรื่องดาวหางชนโลกเนี่ยซึ่งเรตติ้งเนี่ยไม่มีเลยไม่มีคนดูสนใจข่าวแบบนี้เลยนะอ่าแต่พอพูดถึงกลุ่ม Look Up เนี่ยมันก็จะมีอีกกลุ่มนึงซึ่งสนับสนุนประธานาธิบดีออรีและใช้ชื่อกลุ่มว่า Don't Look Up ก็เป็นพวกที่ศรัทธาเป็นพวกที่เชื่อต่อประธานาธิบดีออรีนเป็นพวกบูชาตัวบุคคลสุดๆโดยที่ไม่สนใจ fact ไม่สนใจความจริงไม่สนใจหลักวิทยาศาสตร์เลยนะและต่อมานะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมว่ามันชัดเจนมากเลยในบ้านเราก็คือตอนที่นางเอกหรือว่าเคสเนี่ยกลับไปที่บ้านไปเจอพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่แม่งก็จะเปิดประตูให้แล้วบอกว่า จะเข้ามาก็ได้นะแต่ห้ามพูดเรื่องการเมืองตอนนี้เนี่ยการเมืองมันวุ่นวายอยู่แล้วพ่อไม่อยากให้ลูกเนี่ยเอาเรื่องการเมืองเข้ามาในบ้าน <laughs> เออนี่ผมรู้สึกว่าแบบ ในประเทศไทยเนี่ยมันมีแน่ๆ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบ่งชัดเจนและพวกเผด็จการพวกประชาธิปไตย ซึ่งผมว่าหลายๆบ้านก็เป็นแบบนี้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการเมืองเนี่ยมันก็น่าจะพูดได้นะ ถ้าเราใช้เหตุและผลและคุยกันดีๆเนี่ยไม่ใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็น่าจะพูดคุยกันได้นะครับพ่อแม่ <laughs> และตัวละครต่อมานะครับก็โผล่มานิดหน่อยนะ แต่ผมว่ามันก็มีจิกกัดเล็กๆอยู่เหมือนกันนะ ก็คือ ตัวนักแสดงที่อยากจะโปรโมทหนังของตัวเองเรื่องเกี่ยวกับดาวหางชนโลกวันสิ้นโลกอะไรเงี้ยแม่งก็พูดจาแบบโลกสวยพูดว่าแบบผมน่ะเห็นสังคมเนี่ย มันแตกแยกกันมามากพอแล้ว การที่หนังมันนำเสนอออกมาแบบนี้น่ะก็เพื่ออยากให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็รักกันร่วมมือกันยังไงล่ะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าไอ้คำพูดของมึงที่พยายามจะพูดออกมาแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เข้าใจถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็พูดเอาหล่อพูดเอาเท่และสุดท้ายมึงก็แค่อยากจะโปรโมทหนังตัวเองแค่นั้นเองนะและตัวละครต่อมานะครับก็คือไอ้พลทหารที่จะขึ้นจรวดขึ้นไปทำลายดาวหางเนี่ยแหละคือเป็นตัวละครที่โผล่มาไม่เยอะนะแต่ผมว่ามันเป็นตัวละครที่กวนตีนมากๆเหยียดคนโคตรเก่ง ตอนมัน ขึ้นจรวดไปเนี่ยแม่งยังบอกแล้วว่าขอให้ความสำเร็จนี้อวยพรให้แก่คนขาวไอ้พวกคนอินเดียเนี่ยมึงมีหลายก๊กหลายเผ่าทำไมมึงไม่จับธนูขึ้นมาร่วมกองกันวะพวกมึงมันโง่จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแต่ประธานาธิบดีออลีเนี่ยแม่งก็ได้แต่แบบหัวเราะขบขัน และตอนที่พระเอกถามเนี่ยว่าไอ้ภารกิจนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเอาคนขึ้นไปก็ได้นะ มึงก็ สั่งการระยะไกลก็ได้แต่ประธานาธิบดีก็บอกว่าไอ้ภารกิจแบบนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีฮีโร่ก็เลยต้องส่งขึ้นไปมันก็เป็นแนวคิดแบบบูชาตัวบุคคลหรือว่าการจะสร้างแบบอเมริกันฮีโร่นะและมันก็น่าคิดด้วยว่าการที่ประธานาธิบดีส่งคนแบบนี้ขึ้นไปทำภารกิจระดับโลกเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วประธานาธิบดีเนี่ยมันก็มีความคิดไปในทางเดียวกับไอ้นายพลคนนี้หรือเปล่าซึ่งในหนังเนี่ยมันก็มีคนจากฝั่งรัฐบาลพูดขบขันขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะว่าเออคนสมัยก่อนก็แบบนี้แหละซึ่งผมว่ามันก็จิกกัดได้ชัดดีนะครับผมเออแต่ตอนจบของหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบนะที่มันนำเสนอให้เห็นกลุ่มคนสองกลุ่ม ที่กลุ่มนึงเนี่ย นิ่งสงบกลุ่มนึงเนี่ยโวยวาย รู้สึกหวาดกลัว ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยนักดาราศาสตร์เนี่ยโหตอนแรกพอมันรู้ว่าดาวหางจะพุ่งชนโลกเนี่ยมันก็ ตื่นตระหนกเครียดปวดท้องอ้วกแตกประธานาธิบดีหรือว่ากลุ่มคนมีอำนาจเนี่ยกลับนิ่งเฉยดูนิ่งๆไม่คิดอะไร ทั้งๆที่ไอ้พวกกลุ่มพวกนี้แหละคือกลุ่มที่มีอำนาจที่จะสามารถหยุดไอ้ดาวหางนี้ไว้ได้ แต่จนพอถึงตอนหลังที่มันสายเกินไปแล้วเนี่ยพวกกลุ่มดาราศาสตร์เนี่ยกลับนิ่งสงบอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อน ใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายได้อย่างแบบมีความสุขมากๆอบอุ่นมากๆเลย กลับกันกับไอ้พวกที่ ประธานาธิบดีหรือว่าไอ้พวกรัฐบาลเนี่ยที่มีอำนาจที่จะแก้ไขได้ตั้งแต่แรกกับกระวนกระวายรีบไปหายานอวกาศไปอยู่ดาวดวงอื่นซึ่งพอไปถึงดาวดวงอื่นเนี่ย ก็มีแต่พวกคนมีอายุแก่ๆ แล้วก็ไปโดนสัตว์ประหลาดจับแดก ก็คือจบชีวิตได้แบบน่าสังเวชอะนะ ซึ่งตัวละครและบริบทต่างๆในหนังที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูแล้วเนี่ยวิเคราะห์ตัวละครตัวไหนเพิ่ม หรือว่ามีซีนไหนที่มันตีความออกมาได้ยังไงเนี่ยก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับ ผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะอยากรู้เหมือนกัน และหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนไปที่แปดคะแนนเลยครับ ก็เป็นหนังเสียดสีจิกจิกกัดกัดคันคันแสบๆดีนะครับผม แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากเห็นความโกลาหลให้มากกว่านี้ อยากเห็นพวกคลั่งศาสนากว่านี้ ความวุ่นวายในเมืองที่มันแบบ ชิบหายมากกว่านี้อะไรแบบนี้นะ แต่ก็เข้าใจได้ระดับหนึ่งว่าเขาก็อยากจะทำออกมาให้มันเป็นหนังตลกหรือเปล่า ถ้ามีภาพคนคลั่งมากๆเนี่ยมันอาจจะดูเกินเลยความเป็นหนังตลกไปไหม อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่หนังเนี่ยมันบอกว่าจะมีดาวหางพุ่งชนโลกแล้วคนตายห่ากันหมด ผมก็เลยอยากเห็นความโกลาหลที่มันมากกว่านี้ แต่กลายว่าพอจนถึงตอนท้ายตอนจบของหนังเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือแค่กลุ่มคนสองกลุ่มเท่านั้นเองไม่ได้เห็นเป็นแบบภาพใหญ่ พวกกลุ่มคนที่ใช้ความรุนแรงออกมาอาละวาดอะไรแบบเนี้ยเออน่าจะมันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหลุดธีมมากไปหรือเปล่านะครับผม และโดยในเรื่องเองเส้นเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มีแต่เสียดสีเสียดสีเสียดสีไปเรื่อยๆนะอืมแต่ยังไงก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกใช้ได้เลยนะฮะแล้วเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเชื่อมโยงได้อะไรกันบ้างตีความได้ยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไปด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
This comet contains thirty trillion dollars worth of material.
What do trillions of dollars matter if we're all gonna die? Oh no, what if we're rich?
President, this is highly dangerous. Risky.
That would be terrible!
Oh.